เราจะไม่ทัวร์ไม่ดราม่าอะไรทั้งสิ้น ช่วงขณะที่เฮาเจอปัญหาหลายๆอะ เฮาก็ต้องมีท้อล่ะเนาะลูกเนาะ ข้อสงสัยหลายๆอย่างที่เกิดขึ้น บางเทื่ออาจจะมีความจริงบ้าง หรือไม่ความจริงอย่างเงี้ย ปั่นจนเป็นกระแสจนเกิดกระแสดราม่าจนเกิดกระแสทัวร์ อันนี้ ตอนนี้ก็ทุกอย่างเข้าสู่ความสงบแล้ว ผู้ใดเขียนบทละครให้นกวะ ชีวิตยายนกน้อย ลาวสิจบแบบใด ครอบครัวเสียงอีสานของเฮาทุกคน ทุกคนลูกๆก็ทำใจแล้ว อะไรจะเกิดก็เกิด สมบัติผลัดกันชม เสียงอีสานบ้านตอง5 ยังเป็นตำนานที่มีลมหายใจ มีชีวิตมีลมหายใจอยู่ คือยายนกน้อย อาจเป็นโค้งสุดท้ายของเราอะ ที่เฮาสิได้เข้าไปบ้านตอง5 เพราะว่าเฮาสิได้ย้ายออกจากบ้านตอง5 ไม่อยากใช้คำว่าปิดตำนานบ้านตอง5เลยอะ นี่ที่ฮักแม่นกน้อย ให้ฮักเจ้าของ ให้เบิ่งแยงเจ้าของ เฮายังมีลมหายใจได้เว้ากันอยู่ ได้ถามข่าวถามคราวกัน เราจะไม่นอยกัน เราจะไม่ทัวร์ไม่ดราม่าอะไรทั้งสิ้น ให้มีความสุขทุกคน แล้วก็ให้สู้ ให้สู้ อาจมีช่วงขณะที่เฮาเจอปัญหาหลายๆอะ เฮาก็ต้องมีท้อล่ะเนาะลูกเนาะ แล้วก็มีคนรอบข้างกัลยาณมิตรที่ดี ก็มาเติมเต็ม มาเติมเต็มให้เฮา ความเคลื่อนไหวของน้องๆ กับคำว่าชีวิตหมอลำ ชีวิตหมอลำ ข้อยเห็นเฒ่ามากเพิ่นโพสต์ ใจบ่ฮักอีหลี เดินสายยาวบ่ได้ อยู่บ่ได้ ถูกต้อง ปีนี้ 67 ปีค่ะ อายุ 67 ขวบ 67 ขวบแล้ว แบรนด์เสียงอีสานที่สร้างปั้นดินให้เป็นดาวมาหลายดวงค่ะ สำหรับแม่นกน้อยอุไรพรกะได้เบิ่งแยงลูกเต้า หมายความว่าให้กำลังใจลูกๆ ให้กำลังใจลูกๆ ออกหน้าเวทีก็บ่ได้ร้องหลายเพลงดอกค่ะ บ่ได้ร้องหลายเพลง ออกไปให้แฟนเพลงได้เห็นว่ายายนกน้อยยังเดินได้นะ ยังมีลมหายใจนะ ยังอยู่ ขอกำลังใจจากพี่จากน้องค่ะ ขอพลังจากแฟนเพลงจาก FC ทุกคน แต่ในการสร้างงานก็เป็นเรื่องราวของคนรุ่นใหม่ คนยุคใหม่ เพิ่นได้สร้างงาน เสียงอีสาน 50 ปี หมอลำเสียงอีสาน ยุคอาจารย์เอ จักรพัฒน์ ยุคอาจารย์เอ จักรพัฒน์ค่ะ เพิ่นได้เข้ามาเบิ่งแยงดูแลบริหาร แฟนเพลงของเฮากะ <coughs> ตอนนี้ก็ไม่เห็นมีดราม่าแล้วเนาะ เฮาบ่ดราม่าแล้วค่ะทุกคน เฮาเสพผลงาน เฮาเสพผลงาน ข้อสงสัยหลายๆอย่างที่เกิดขึ้น บางเทื่อ อาจจะมีความจริงบ้าง หรือไม่ความจริงอย่างเงี้ย ปั่นจนเป็นกระแสจนเกิดกระแสดราม่าจนเกิดกระแสทัวร์อันนี้ก็ ตอนนี้ก็ทุกอย่างเข้าสู่ความสงบแล้ว ทุกอย่างเข้าสู่ความสงบแล้วคลื่นลมต่างๆก็ผ่านไปแล้วคลื่นผ่านไปแล้วค่ะ ทุกคนพายุผ่านไปแล้ว ก็มีแต่ความสงบแล้วก็สร้างผลงานค่ะสร้างผลงานให้ <coughs> ผู้ใดเขียนบทละครชีวิตยายนกวะยายนกก็ไม่ต้องถามหรอกคนที่รัก หนูจ๋าลูก เจ้าจะสถามเถอะว่าย่าศรีนวลสิจบแบบใดย่าศรีนวลสิบวชบ่ยายนกน้อยก็ถามชีวิตเจ้าของผู้ใดเขียนบทละครให้เล่ายายนกน้อยสิไปแนวใดนอชีวิตยายนกน้อยเล่าสิจบแบบใด อยากฮู้แฮงอยากฮู้ชีวิตยายนกน้อยแฮงแล้วชีวิตจริงของมนุษย์น่ะ ลูกจ๋าให้ลูกฟังแม่ แม่ก็มีค่าไฟต้องจ่ายค่าไฟคือกันกับหมู่เพิ่นเด้ค่ะลูก ค่าน้ำมันค่าเดินทางอีหยังต่างๆ แม่เองก็มีค่าใช้จ่ายค่ะ ก็เลยถือโอกาสว่าเล่าเพิ่นนั่นล่ะเว้าให้ลูกฟังว่าแม่สิได้ย้ายออกจากบ้านตองห้าหลังใหญ่เพิ่นก็บ่ทันได้ฮู้รายละเอียดอีหยังพอปานใดดอก ลูกเต้าก็ได้ มื้ออื่นจังสิได้เล่าให้เพิ่นฟังว่าเกิดอีหยังขึ้น ว่าเกิดอะไรขึ้นคะลูก แม่ว่าเนี่ยเฮาก็สิได้ขึ้นบ้านใหม่เด้ค่ะลูก แม่เองก็เป็นใช้ชีวิตเหมือนผู้หญิงทั่วไป เหมือนผู้หญิงทั่วไปค่ะลูก ซึ่งมีภาวะหนี้สินต่างๆทำงาน กินอยู่ใช้จ่ายชีวิตประจำวันแล้วก็ใช้หนี้ที่เฮาสิได้เข้าไปบ้านตองห้าหลังใหญ่เพราะว่าเฮาต้องไปย้ายของซอยกันค่ะลูกเฮาสิไปย้ายของซอยกัน ชีวิตกับการต่อสู้ชีวิตบ่แม่นสูตรสำเร็จค่ะทุกคน ชีวิตไม่ใช่สูตรสำเร็จค่ะ แล้วก็ในครอบครัวในองค์กร คนหลายมากคนก็มากความค่ะ มากคนก็มากความ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยเฮาบ่เยอะเฮาบ่เยอะบ่เยอะ ฝากไว้ให้คิด ฝากไว้ให้คิดชีวิตกว่าสิมาฮอดมื้อนี้หมู่เจ้าก็คือกัน ต้องสู้ต้องอดทน สูตรสำเร็จของชีวิตก็คือความอดทนค่ะลูก มีสมาธิ สมาธิต้องยาว สมาธิต้องยาว ทำงานอย่าเฮ็ดงานในองค์กรในครอบครัวด้วยความหวาดระแวง คันเฮาเฮ็ดแบบนั้นน่ะ มีแต่ความระแวงบ่ไว้ใจกันมันสิบ่มีความสุข งานก็ไม่เดินค่ะที่รัก งานก็บ่ไปหน้ามาหลัง ให้รับผิดชอบให้ฮู้หน้าที่เจ้าของ ให้รับผิดชอบให้ฮู้หน้าที่เจ้าของ หนักเอาเบาสู่อย่ามาหาเฮ็ดเด้อ ไฟไหม้บ้านตองห้านี่ก็เผาขยะเด้บอกซะก่อน อย่าเล่นกับไฟ บอกแล้วว่าอย่าเล่นกับไฟ แม่ยายนกเมื่อยมาแล้วเมื่อยมาเมื่อยกับไฟมาแล้ว อย่าเล่นกับไฟ ภาษา จังไดมาเผาขยะอยู่วางอันตั้งเวทีอยู่ข้างเวทีนี่ไฟกำลังลามมาแล้วก็อย่าเล่นกับไฟนะ บ้านตองห้าไฟไหม้อ่ะเผาขยะนะบอกซะก่อนนะ เผาขยะนะไหม้รอบสองเนี่ย สร้างมาตัด มาหม่างมาลื้อมารื้อถอน มารื้อถอนวางไฟใหม่ สะเก็ดไฟกระเด็นใส่มารื้อถอนก็อาจจะมีตัดเหล็ก อาจจะมีตัดเหล็ก เพื่อรื้อถอน สะเก็ดไฟ กระจาย ฟ่งใส่ ไฟไหม้รอบสอง ไฟไหม้รอบสองเสียงอีสานก็ยังว่าฟินิกไฟค่ะ ฟินิกไฟ บ่แม่นแนวม่วนค่ะ บ่แม่นแนวม่วนค่ะทุกคนแล้วก็ไม่ใช่เรื่องขำ ขออนุญาตคุยได้ขออนุญาตแล้วนะ บอกซะก่อนนะใครเยอะอ่ะ กูบอกค่ะ เพราะว่าเฮาสิได้ย้ายออกจากบ้านตองห้า ย้ายออกจากบ้านหลังใหญ่ กะ ลูกๆสุคนซึ่งได้เคยได้เพิงศาลาบ้านตองห้าศาลาหลังใหญ่ศาลาบุญเอิ้นว่าลูกได้ไปพักห่มเงาไปส้นห่ม ไปเพิงหนีฮ้อนไปเพิงเย็น กะหลาย ในมือหนึ่งที่ ไม่อยากใช้คำว่าปิดตำนานบ้านตองห้าเลยอะ ไม่อยากใช้คำนี้เลยค่ะทุกคนแต่ลูกๆ ผู้ใดเข้าไปผู้เคยเด็กเข้าไปถ่ายรูป เขาไปขอพรพ่อหลอดเขาไปย่าง เบิ่งคอนเสิร์ตอยู่ในบริเวณนั้นลูกก็สิได้ไปรำลึกก็สิได้รำลึกไปย้ายบ้านไปขึ้นบ้านใหม่นำกันค่ะ ครอบครัวเสียงอีสานของเฮาทุกคนทุกคนลูกๆ ก็ทำใจและ ปรับจูนใจแล้วค่ะทุกคนจูนใจเอิ้นว่าจูนใจเนาะ อะไรจะเกิดก็เกิด สมบัติผลัดกันชม คันเฮาสิคิดมาในมุมว่าเกิดอะไรขึ้นกับบ้านตองห้ากับยายนกที่รักของแม่ แม่นกสิคิดไปมุมว่า ทำไมนครวัดล่มสลาย ทำไมนครวัดล่มสลาย ดีกว่า ดีกว่าไหม แล้วก็เฮาบ่ฮู้เลยว่า ผู้ใดเป็นเจ้าของ ใครเป็นเจ้าของทายาทบรรพบุรุษอะไรมีแต่เรื่องเล่า ซึ่งเสียงอีสานบ้านตองห้า ยังเป็นตำนานที่มีลมหายใจ มีชีวิตมีลมหายใจอยู่ คือยายนกน้อย ยังเว้าให้ลูกหลานฟังจ้อยๆ อยู่เนี่ย ตำนานนี้ยังไม่กลายพันธุ์ค่ะทุกคน ตำนานนี้ยังไม่กลายพันธุ์เพราะว่ายายนกยังไม่ตาย ยังเว้าให้ลูกหลานฟังได้ แล้วก็ อาจเป็นโค้งสุดท้ายของเราอะ ของทุกคน ที่เฮาสิได้ เข้าไปบ้านตองห้าหลังใหญ่ ที่เฮาสิได้เข้าไปบ้านตองห้าหลังใหญ่เพราะว่าเฮาต้องไปย้ายของซอยกันค่ะลูกเฮาสิไปย้ายของซอยกัน